ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนต่อจากอนิเมะตอนที่48วังหลินมีสีหน้าไม่ชอบใจนะขณะมองนาง ดวงตาชีรีกัวก็มองนางขณะออกจากกระบี่นางฟ้าน้อยไม่ต้องกลัวพี่ใหญ่หวีกำลังไปหาเจ้านางก็ยิ้มดวงตาส่องประกายพอก็ยกมือขึ้น และชี้ไปยังหน้าผากชีรีกัวจังหวะที่นิ้วนางประทับชีรีกัวก็เผยใบหน้าเยาะเย้ยร่างกายหายวับแทนที่ด้วยพลังปานกระบี่เจ้าซ้ำสอนข้าเคยโดนเจ้าหลอกมาครั้งหนึ่งแล้วฉะไหนเลยจะผิดพลาดซ้ำสองได้ รอยยิ้มของนางกว้างขึ้น และเป่าปานกระบี่เบาๆ พลังกระบี่แตกกระจายเมื่อปะทะกับลมหายใจ ฉากเหตุการณ์ทำให้ชีรีกลัวหวาดกลัวมาก และพร้อมกับพุ่งไปหาวังหลิน และเข้าไปอยู่ในกระบี่สวรรค์วังหลินถามขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเจ้าเป็นใครกันแน่ ทางนางก็ได้บอกว่าท่ามกลางเราเซียนข้าถูกเรียกว่าเหมยจี้ ส่วนในเผ่าละทิ้งอมตะ ข้าเป็นบรรพชนระดับ3วังหลินเองตกใจเช่นนั้นบรรพชนระดับ3ผู้น้อยร่วงเกินท่านแล้วขอตัวก่อนผู้จบก็เตรียมตัวไป ทางนางเนี่ยก็เอ่ยว่าอย่าเรียกข้าท่านบรรพชนระดับ3ข้าชอบคนอื่นเรียกข้าว่าเหมยจี้มากกว่าเจ้าต้องเชื่อฟังข้าถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ นางชี้หัวอากาศอุโมงค์ที่นำไปสู่ชั้น10ก็ถูกปิดผนึก วังหลินและเอ่ยถามว่าผู้อาวุโสหมายถึงสิ่งใด นางก็มานิ้วที่ปากและพูดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ข้าหมายถึงน่ะหรือ ข้าเพียงต้องการให้เจ้าริมรสความสุขของชีวิตข้าได้กลิ่นอายบริสุทธิ์จากร่างกายเจ้าข้าเชื่อว่าเจ้ายังไม่เคยริมรสสตรีคนใดมาก่อนโชคดีของข้ายิ่งนัก วังหลินก็มีท่าทีเยือกเย็น การที่ท่านอยู่ที่นี่หมายความว่าท่านบาดเจ็บ ท่านบรรพชนระดับ3ท่านจำของสิ่งนี้ได้ไหมวังหลินตบกระเป๋าธงวิญญาณล้านดวงปรากฏเหล่าดวงวิญญาณก็ปรากฏออกมา เสียงร้องดังขึ้น ดวงตานางเปลี่ยนไป ธงวิญญาณ1 ล้านดวงมือซ้ายวังหลินชี้ไปยังกระบี่สวรรค์มันก็เริ่มเรืองแสงจากนั้นกวัดแกว่งกระบี่ เสียงดังตู้มดังขึ้น วังหลินก็พูดว่า ถ้าเพียงแค่ใช้พลังปานสวรรค์ไป1 ใน 10ส่วนเท่านั้นเช่นนั้นนี่มันก็เป็นสมบัติสวรรค์ เจ้าคิดหรือว่าจะสามารถสังหารข้าด้วยสมบัติสวรรค์เพียงแค่2 ชิ้นนะหรือ หากท่านมีพลังเต็มที่ข้าคงไม่มั่นใจ แต่ข้ามั่นใจว่าท่านได้รับบาดเจ็บหนักผู้อาวุโสอย่าบังคับข้าเลยมันไม่ได้ดีต่อเราทั้งสองส่วนเรื่องในวันนี้ข้าจะทิ้งมันไว้ที่สุสานอมตะและท่านก็สามารถฟื้นตัวต่อไปได้เขาไม่มั่นใจนะในการต่อสู้กับนาง นอกจากนั้นนางจะเป็นตัวตนที่คล้ายกับเซียนขั้นเทวะ แม้นางจะได้รับบาดเจ็บ ก็ยังมีวิชาบางอย่างนางแข็งแกร่งกว่าพวกหมอผีที่เขาเคยเจอมาดังนั้นวิญญาณเทวะน่าจะสู้ไม่ไหว นางจึงยิ้มและเอ่ยว่า ข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบาก ข้าเพียงต้องการให้ความสุขกับเจ้า ทำไมถึงผลักข้าออกประตูเรา นอกเหนือจากนั้น สุสานอมตะ มีทั้งหมด19ชั้น เมื่อเจ้าผ่านพี่สาวไปได้ เจ้าจะเจอความลับของพลังรอยสักแห่งเผ่าละทิ้งอมตะของข้า สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้น ที่นี่ปกป้องดวงวิญญาณของบรรพชนระดับหนึ่งไว้ เจ้ามีธงวิญญาณ1 ล้านดวง ไม่ต้องการเก็บรวบรวมวิญญาณบรรพชนระดับหนึ่งหรือ วังหลินก็เลยเอ่ยว่าข้าจะให้เวลาท่าน3 ลมหายใจ จะปล่อยข้าหรือต่อสู้กัน ท่านเลือกเอา นางก็ถอนหายใจ อุโมงค์หายไป และปรากฏอีกครั้ง เมื่อเจ้าไม่ต้องการจะร่วมสุขกับข้า ข้าก็ทำได้แต่ปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าต้องทิ้งวิญญาณเขตแดนดวงนั้นเอาไว้ วังหลินก็ล่าถอย เมื่อข้าออกไปจากสุสานอมตะ ข้าจะปลดปล่อยมัน ด้วยระดับพลังของท่าน คงจับมันไม่ยากนัก วังหลินพูดจบก็เคลื่อนไหวและหายไป นางเลยเอ่ยว่า ข้าอยากจะเห็นตอนเจ้าเดินเข้าไปในกับดัก ทว่ารอยยิ้มของนางก็แข็งค้าง นางเห็นวังหลินหยุดนอกอุโมงค์นั้น ฝ่ามือเคลื่อนไหว พลังปราณสวรรค์ล้อมรอบร่างไว้ ค่ายกลปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้า และเขาหายไป เมื่อปรากฏตัวอีกครั้ง เขาอยู่ในค่ายกลที่วางไว้อย่างชั้น10หลังปรากฏตัว เขาเคลื่อนที่หลบหนีโดยไม่ได้หยุด เซียนตัวน้อยที่ระมัดระวังอะไรแบบนี้ เขาทำให้ข้าชอบเขาเสียจริง หากข้าดูดเขาจนแห้ง คงทำให้พลังรอยสักฟื้นฟูได้เล็กน้อยเท่านั้น หากเขาต่อสู้ที่นี่มันคงยุ่งยาก ถ้าทำลายที่นี่ข้าจะแข็งใจสังหารเขา นั่นคงต้องเสีย ตอนนั้น เขาออกไปจากที่นี่แล้ว ข้าใช้พลังของข้าจับเขาได้อย่างอิสระ ไม่มีใครจะหนีรอดพี่สาวไปได้ นางชี้ที่ม้วนคัมภีร์ จับเขาและพากลับมาที่นี่ พูดจบม้วนคัมภีร์ก็ปิดลงและหายไป ขั้นแปลงวิญญาณที่ไม่เคยผ่านสตรีมาก่อน นางรู้สึกตื่นเต้น รีบกลับมานั้นหนูน้อย พี่สาวรอไม่ไหวแล้ว วังลินก็เหาะเหินอย่างรวดเร็ว และกระจายสัมผัสวิญญาณ เขาไม่เชื่อว่านางจะปล่อยเขา จึงเคลื่อนไหวให้เร็วสุดเท่าที่ทำได้ ไม่นานก็ถึงชั้นสอง เขาเห็นอุโมงค์สู่ชั้นแรก และกำลังเคลื่อนที่ทว่าใบหน้ากลับเปลี่ยนไป ก่อนจะกวัดแกว่งกระบี่ เสียงระเบิดก็ดังขึ้น ปานกระบี่โดนเข้ากับอะไรบางอย่างกลางอากาศ ม้วนคัมภีร์ก็ปรากฏตัวออกมา วังหลินหันกลับไปมองม้วนคัมภีร์นั้น ควันสีดำลอยอยู่จากม้วน จากนั้นค่อยๆเปิดขึ้นอย่างช้าๆ เผยเป็นจุดสีม่วงทองจำนวน10จุดสร้างเป็นวงกลมหนึ่ง จุดเหล่านี้ปลดปล่อยพลังลึกลับ จากนั้นแปรเปลี่ยนไป จุดทั้ง10เปลี่ยนเป็นรูปรอยสักอสรพิษ และลอยออกมาควันสีดำเปลี่ยนเป็นมังกรดุร้าย กลิ่นอายที่ออกจากมังกรตัวนี้มีระดับเดียวกับอสูรเดียวดายจังหวะที่มันปรากฏตัวจึงร้องคำรามและพุ่งเข้าหาวังหลิน รอยสักที่ปรากฏนี้กระพริบบนหน้าผากของเจ้ามังกร ตัวเขาเลยตวัดกระบี่สวรรค์ปานกระบี่ก็พุ่งไปโจมตีมังกรนั้น เป็นไปได้อย่างไรที่ปานสวรรค์จะไร้ประโยชน์ กลิ่นคาวนั้นลอยออกมาจากเจ้ามังกร ฝ่ามือวังหลินก็สร้างผนึกขึ้นมา กฎเกณฑ์นี้บรรจุด้วยพลังปานสวรรค์ มันค่อยๆร่อนลงบนศีรษะมังกรเสียงดังสนั่นเจ้ามังกรถอยกลับไปด้วยความเจ็บปวด กฎเกณฑ์ครอบปากมังกรราวกับเป็นตาข่ายยักษ์ จนมันไม่อาจอ้าปากได้มันส่งเสียงร้องพร้อมพุ่งเข้าหาวังหลินราวกับสายฟ้าสายตาวังหลินสว่างขึ้นและขยับกระบี่สวรรค์เพื่อขวางด้านหน้าเจ้ามังกรกระแทกใส่กระบี่สวรรค์ และวังหลินใช้แรงส่งนี้พุ่งเข้าสู่อุโมงค์ชั้นแรกจากนั้นก็หายไปชั่วขณะหนึ่งจุดทั้ง10บนม้วนคัมภีร์ก็หมุน รอยสักพยัคฆ์ก็ปรากฏ มันเปลี่ยนกลายเป็นพยัคฆ์ดำ จังหวะนั้น อุ้งมือของมันทำลายกฎเกณฑ์บนปากเจ้ามังกรเจ้ามังกรและพยัคฆ์รีบตามวังหลินไปเบื้องหลังพวกมันเป็นม้วนคัมภีร์ปลดปล่อยแสงชั่วร้าย ขณะวังหลินมาถึงชั้นแรกเจ้ามังกรและพยัคฆ์ก็ไล่ตามทัน พยายามขังข้าด้วยสมบัติเจ้าประเมินค่าต่ำเกินไปวังหลินตบกระเป๋าของชิ้นหนึ่งปรากฏ ของชิ้นนี้คือม้วนคัมภีร์ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเห็นม้วนคัมภีร์เหมือนกันวังหลินก็รวบรวมความกล้าและลองเปิดม้วนคัมภีร์ดู ตอนที่ม้วนคัมภีร์ปรากฏเจ้ามังกรและพยัคฆ์ก็หยุดและไม่กล้าเข้าใกล้พวกมันหยุดห่าง 1,000 ฟุตและเริ่มคำรามดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง สายตาวังหลิน ก็เปลี่ยนไปเขากุมคัมภีร์และเปิดมันออกม้วนคัมภีร์ของเขาเป็นสีดำล้วน และมีเพียงแค่จุดสีม่วงทองจุดเดียวจังหวะที่ม้วนคัมภีร์เปิดเจ้ามังกรและพยัคฆ์ก็หยุดร้องคำรามพวกมันจ้องม้วนคัมภีร์นั้น จังหวะนี้เองม้วนคัมภีร์ที่มีแสงนั้นก็ไล่ตามทัน ฉากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างประหลาดม้วนคัมภีร์ทั้งสองห่างกัน จากเจ้ามังกรและพยัคฆ์ พวกมันมองคัมภีร์ทั้งสองด้วยอาการมึนงงที่ชั้น 11 สีหน้าบรรพชนระดับ3เปลี่ยนไปสมุดรอยสักอสูรทำไมเขาถึงมีสมบัติของเผ่าละทิ้งอมตะกัน หรือว่าบรรพชนทิ้งไว้ข้างนอกงั้นหรือ กลับมาขณะนางเอ่ยม้วนคัมภีร์ที่มีจุด10จุดก็สั่นเจ้ามังกรและพยัคฆ์ก็พุ่งเข้าไป ยังคัมภีร์เหลือเพียงแค่ม้วนคัมภีร์วังหลินที่มีรูปร่างคล้ายสตรีแต่ก็ไม่ชัดเจน เป็นเพียงแค่ภาพเงาของนางเท่านั้นนางยกฝ่ามือขึ้นและเรียกรอยสักมังกรและรอยสักพยัคฆ์ สองรอยสักนั้นเริ่มสั่น จากนั้นลอยเข้าหานาง ทั้งสองรอยสักหมุนเป็นวงกลม รอบนางราวกับพวกมันมีความสุข หลังจากนั้นไม่นาน สตรีนางนั้นก็กลับคืนสู่คัมภีร์ และสองรอยสักก็ตามนางไป บรรพชนระดับ3ในชั้น11กากโลหิต นี่เป็นอาการบาดเจ็บเป็นเพราะรอยสักของนางถูกขโมย ใบหน้านางเต็มด้วยความตื่นตกใจ บรรพชนคนไหนกัน นางถึงกับผนึกตัวเองเอาไว้ในสมุดรอยสัก เพื่อกลายเป็นอสูรรอยสักเองเสียนี่ บรรพชนระดับ3นั้นตกใจ ชี้ไปยังหน้าผาก ที่มีต้นไม้ สมุดรอยสักอสูรกลับมาม้วนคัมภีร์ที่อยู่ชั้นแรกรีบปิด และกลับไปหา บรรพชนระดับ3สายตาหวังหลินเปลี่ยนไป เขาคว้าม้วนคัมภีร์ของตัวเอง แล้วเหาะออกจากที่นี่ หน้าหลุมยักษ์มุ่งหน้าออกจากสุสานอมตะหวังหลินห่อคุ้มตัวเองด้วยดวงวิญญาณ หลังจากนั้นเขาก็ผ่านต้นไม้ออกมา ตอนนี้ด้านนอกเป็นเวลากลางคืน เมื่อออกมาได้หวังหลินหายตัวอีกครั้ง เขาไม่ได้คืนวิญญาณเขตแดนให้กับบรรพชนระดับ3ตั้งแต่ที่วิญญาณเขตแดนดวงนี้ถูกบรรพชนระดับ3ทิ้งไว้ มันจึงอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง และไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของนางอีก ไม่เช่นนั้นบรรพชนเผ่ามารยักษ์คงไม่มีทางได้มันมา หากบรรพชนระดับ3ควบคุมได้ นางควรเอามันกลับคืน ตั้งแต่ตอนรู้สึกแล้ว นอกจากนี้ ตัวเขาสามารถบอกได้จากการพูดคุยกับนาง นางไม่ได้ใส่ใจวิญญาณเขตแดนนี้มากนักราวกับจะมีหรือไม่มี ก็ไม่ได้สำคัญ ทว่าสำหรับหวังหลิน วิญญาณเขตแดนดวงนี้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย มันเป็นไพ่ตายของเขาเพื่อต่อกรกับผู้คน ตอนนี้จูเฉียนจือกำลังบ่มเพาะอยู่รังภูเขาซูซาคุ มีผลึกสีแดงลอยอยู่ ผลึกนี้รูปร่างราวกับหัวใจ มันคือหัวใจดาวเซียน ซึ่งใช้ควบคุมผลึกดาวเซียน หลังจากนั้นไม่นาน จูเฉียนจือก็ลืมตา สายตามีร่องรอยของความวุ่นวายที่ไม่ได้ปรากฏบ่อยนัก ยุนเฉียนจือข้าไม่เกลียดเผ่าราทิ้งอมตะ แต่ความเกลียดที่ข้ามีต่อเจ้ามากมายมหาศาล เจ้าคนทรยศ เจ้าคนกลับกอก แม้ว่าข้าจะบาดเจ็บตอนที่เจ้ารอบโจมตี แต่ข้าตื่นเต้นยิ่งนัก เฉียนพิงไห่ หากท่านยังมีวิญญาณ ก็คงดูให้ดี นี่คือคนที่ท่านเลือก ยุนเฉียนจือ เจ้าและข้าเติบโตมาด้วยกัน และมีพรสวรรค์คล้ายคลึงกัน ทำไมก่อนหน้านี้ซูซาคุคนก่อน เฉียนพิงไห่ ท่านมักจะมองเขาในแง่ดีเสมอ ทำไมกัน ท่านมักจะภูมิใจเขา แต่กับข้าท่านมักจะดูถูกตลอด ท่านมองข้าด้วยสายตาเย็นชา ข้ารู้สึกเหมือนท่านจะสังหารข้า หากข้าทำผิดพลาดสักครั้งหนึ่ง ตอนที่ท่านให้ค่ายกลซูซาคุลี้ลับกับข้า ข้าตื่นเต้นมากและรู้สึกขอบคุณ ข้าลืมเรื่องความทุกข์ยากในอดีตที่ผ่านมา และคิดอย่างเดียวคือยกชีวิตของข้าให้ดาวซูซาคุ และกลายเป็นซูซาคุที่ดี อย่างไรก็ตามข้าไม่คิดว่าเชียนพิงไห่เป็นคนชั่วร้าย ค่ายกลซูซาคุลี้ลับ เป็นดาบสองคม ทุกครั้งที่มันถูกใช้งาน วิญญาณดั้งเดิมจะได้รับความเสียหาย หากใช้มันมากเกินไป วิญญาณดั้งเดิมจะไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้ แม้เขาจะตายไปแล้ว ข้าก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไม เขาถึงทำแบบนี้ หากไม่ใช่ว่าข้าวางแผนลับๆมาหลายปี จนในที่สุดก็ได้ผลึกดาวเซียนจากซูซาคุคนก่อน ตอนที่เขาตาย ข้ากลัวว่าซูซาคุรุ่นนี้คงไม่ใช่ข้า เฉียนพิงไห่ท่านตาบอดที่ตั้งยุนเฉียนจื้อเป็นซูซาคุรุ่นถัดไป หากข้าขัดคำสั่งของท่าน และยกผลึกดาวเซียนให้กับยุนเฉียนจื้อ ดาวเคราะห์คงถูกเผ่าราชทิ้งอมตะยึดครองไปแล้ว เฉียนพิงไห่ เจ้าเท่าผายลม ข้าไม่ได้ฝังร่างท่านในสุสานซูซาคุ แต่ขายมันให้สำนักซากศพ นั่นเป็นวิธีเดียวจะทำให้ความเกลียดของข้าเบาบางลงได้ เฉียนพิงไห่ ความจริงได้พิสูจน์ว่าข้าเป็นคนที่คู่ควรสำหรับซูซาคุรุ่นถัดไป ท่านผิดพลาดเป็นความผิดของท่าน ข้าค้นหาไปทั้งดาวเคราะห์จนในที่สุดก็พบเฉียนเฟิงซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน เขามีรากวิญญาณเช่นเดียวกับท่าน และดูคล้ายกับท่านอย่างมาก ทุกครั้งที่ข้าเห็นเขา ความเกลียดของข้าที่มีต่อท่านจะมากขึ้น ข้ายกค่ายกลซูซาคุลี้ลับให้ ทุกครั้งที่ข้าเห็นเขาใช้ จิตใจข้าจะเต็มไปด้วยความสุข นี่เป็นหนทางเดียวที่ข้าจะแก้แค้นสิ่งที่ท่านทำไว้กับข้าได้ ยุนเฉียนจือ เจ้ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลึกดาวเซียนอยู่แล้ว เจ้าให้เวลาข้า3 เดือน เพื่อพิจารณาว่ามันคุ้มค่าพอจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมาจากสมาพันธ์เซียน แม้ผลึกดาวเซียนจะถูกซูซาคุรุ่น2ผนึกเอาไว้ ทำให้ซูซาคุรุ่นต่อมาไม่สามารถควบคุมได้ ตราบใดที่หัวใจดาวเซียนถูกทำลาย มันจะทำให้ผลึกดาวเซียนถูกทำลายไปด้วย ทว่าราคาที่ต้องจ่ายนั้น แม้แต่ข้าก็มีเสี้ยววิญญาณอยู่ข้างใน เมื่อผลึกดาวเซียนถูกทำลาย แม้แต่ข้าก็ต้องตายไปด้วย สมาพันธ์เซียนจะไม่เข้ามาแทรกแซงเรื่องราวภายในดาวเคราะห์เซียนทุกแห่ง แต่ว่าภายใต้สมมติฐานที่ผลึกดาวเซียนไม่ถูกทำลาย สมาพันธ์เซียนจะเข้ามาเก็บผลึกไว้อย่างแน่นอน สิ่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และไม่มีซูซาคุก่อนหน้าหาสาเหตุได้ว่าทำไม ทว่าสิ่งหนึ่งที่ข้ามั่นใจแน่ๆ นั่นคือผลึกดาวเซียนแตกกระจาย สมาพันธ์เซียนจะส่งคนมาหาสาเหตุ และนั่นจะเป็นตอนที่เผ่าราชทิ้งอมตะของเจ้าตายอย่างแน่นอน เจ้าให้เวลาข้า3 เดือน เพื่อให้ข้าคิดทบทวนเรื่องนี้ เพราะว่าเจ้าไม่ต้องการผลักไสและทำเกินไป ยุนเฉียนจือข้าจะเข้าไปเล่นเกมกับเจ้าหากเจ้าสามารถได้ผลึกดาวเซียนนี้ก่อนที่ชีวิตข้าจะจบสิ้น เมื่อนั้นข้าจะยกให้เจ้าโดยไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่เจ้าแพ้ข้าจะทำลายผลึกดาวเซียนเพื่อลากเผ่าละทิ้งอมตะของเจ้าลงไปพร้อมกับข้า ข้าไม่อาจเป็นซูซาคุรุ่นแรกแต่ข้ายังเป็นซูซาคุคนสุดท้ายได้ อย่าปล่อยให้ข้ามีโอกาส ความบ้าคลั่งฝังลึกในดวงตาจู้เฉียนจื้อและเขาเริ่มบ้าคลั่ง ทวีปซูซาคุฝั่งตะวันตกส่วนพื้นที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยกระท่อมธรรมดาหลายพันแห่งมีเหล่าเซียนจำนวนมากมายบ่มเพาะทั้งในและนอกเซียนส่วนใหญ่เหล่านี้เป็นศิษย์ของสำนักในแคว้นระดับ5พื้นที่แห่งนี้เป็นแนวป้องกันฝั่งตะวันตกสัญญาสงบศึก3 เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นตัวแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะลดความระวังยังมีเซียนจำนวนมากลาดตระเวนอยู่ ห่างออกไปประมาณ 5,000 หลีเป็นพื้นที่ปกคลุมด้วยสายหมอกที่นี่เป็นจุดที่กองกำลังจู่โจมเผ่าราทิ้งอมตะตั้งอยู่ ใจกลางของเราเซียนมีกระท่อมหรูหราแห่งหนึ่งฉินเฟยนั่งอยู่ข้างในพร้อมกับผีเสื้อสีชาด สายตามีความสับสนพร้อมกับซ่อนอาการดิ้นรน ดวงตาเฉียนเฟิงเป็นประกายราวกับสายฟ้ามองไปยังก้อนเมฆนั้นเจ้าเฒ่านั้นคิดจะทำอะไร นี่มันอันตรายเกินไป เราอาจจะยอมยกดาวซูซาคุเสียดีกว่า และหนีไปให้ไกลและกลับมาตอนที่มีพลังอำนาจ หากยื้อกันแบบนี้นานเกินไปกำลังใจมีแต่ถดถอย หลังจากนั้นก็ถอนหายใจข้าสงสัยว่าเจ้าเซิ่งหลิวนั่นไปอยู่ที่ไหน มันกล้าทำให้ข้าบาดเจ็บ หากข้าพบมันข้าจะกลืนกินเขตแดนของมัน แม้ว่าธงวิญญาณ1 ล้านดวงจะน่ากลัว เจ้าเฒ่าก็ยังยกสมบัติให้ข้าชิ้นหนึ่งสมบัตินี้ต้องทรงพลังอย่างมากด้วยสมบัติชิ้นนี้ข้ามีความมั่นใจว่าจะต่อกรกับธงวิญญาณ1 ล้านดวงของเซิ่งหลิวได้แน่ ทว่าไม่ใช้สมบัติที่เจ้าเฒ่าให้ข้าจะดีสุดเว้นเสียแต่ว่ามันจำเป็นเจ้าเฒ่ากระดูกผุนั้นซ่อนเจตนาเอาไว้แนบเนียนแต่ก่อนหน้านี้ข้าสังเกตว่ามันมีเจตนาดีต่อข้า ยังนับว่าประหลาดนัก ข้าจำเป็นต้องให้ศิษย์น้องช่วยกลืนกินเขตแดนของเซิ่งหลิว ข้าจะต้องวางแผนนี้อย่างรอบคอบหลังข้ากลืนกินเขตแดนของมันและจับตัวศิษย์น้องได้ข้าจะออกจากดาวดวงนี้ จักรวาลกว้างใหญ่ข้าสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามที่ข้าต้องการ ก่อนหน้านี้ข้ากังวลเรื่องฉายาแห่งซูซาคุแต่ตอนนี้ดาวเคราะห์โกลาหลไปหมดฉายานั้นไร้ประโยชน์แต่ก่อนที่ข้าจะไปข้าต้องสังหารนางสามส่อนซื่อฉิน 1 เดือนให้หลัง ร่างหนึ่งปรากฏใกล้กับสำนักซากศพในแคว้นเจ้า คนผู้นี้เป็นชายสวมชุดคลุมสีขาว ใบหน้าปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณ เขาคือวังหลิน หลังจากออกจากสุสานอมตะวังหลินไม่ได้พักผ่อน และใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายในแคว้นสู่เพื่อเข้าสู่สนามรบ เขาต้องการใช้เหล่าวิญญาณเล่ร่อน เพื่อซ่อมแซมธงวิญญาณ1 ล้านดวง น่าเสียดาย แม้เขาจะพบวิญญาณเล่ร่อน แต่มันไม่สามารถใช้ซ่อมแซมได้ ตอนที่วิญญาณเล่ร่อนดวงหนึ่ง เข้าไปยังธงวิญญาณ มันเกิดบ้าคลั่งกลืนกินวิญญาณดวงอื่น เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่ง จากนั้นถูกวิญญาณดวงอื่นโจมตีและถูกทำลาย ทั้งสองเป็นศัตรูตามธรรมชาติเหมือนน้ำกับไฟ พวกมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เป็นผลว่าทำให้วิญญาณเล่ร่อนซ่อมแซมธงวิญญาณไม่ได้ ส่วนเหล่าวิญญาณกลืนกิน วังหลินจับมาหนึ่งตัวเพื่อทดสอบแต่ผลที่ได้เหมือนกัน จึงยอมแพ้เกี่ยวกับวิธีนี้ไป สิ่งสุดท้ายที่กลัวเขาทำคือ ไปหาร่างยักษ์ที่อยู่ใต้สำนักซากศพในแคว้นเจ้า ร่างนี้เป็นบรรพชนเผ่ามารยักษ์ที่พาเผ่ามารยักษ์มาสู่ดาวซูซาคุ วังหลินมีขวานยักษ์เล่มหนึ่ง ขวานเล่มนี้เป็นของบรรพชนผู้ก่อตั้ง วังหลินดึงโลหิตจำนวนมากจากร่างบรรพชนเผ่ามารยักษ์เพื่อให้ร่างหลักของเขาสามารถใช้โลหิตเป็นส่วนประกอบในการใช้วิชาเทพโบราณได้ สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมการออกจากที่นี่ วังหลินไม่ได้สนใจจะเข้าร่วมเรื่องราวโกลาหลบนดาวเคราะห์เขาเพียงต้องการเอาผลึกดาวเซียนมา เพื่อเอาเสี้ยววิญญาณของตัวเอง จากนั้นไปดาวเทียนหยุน เพื่อตามหาเทียนหยุนและกลายเป็นศิษย์เขา และฝึกฝนให้ถึงขั้นเทวะ ภายใต้ดาวดวงใหม่ เขาจะกลับมาสู่ซาคุในอนาคต แต่ในเวลานั้นเขาจะไม่กลายเป็นหมากในแผนคนอื่น เขาจะกลายเป็นราชาที่ซูซาคุในปัจจุบันต้องเงยหน้ามองเขา และข้าต้องหาโอกาสดูว่าความจริงแล้ว สมาพันธ์เซียนแข็งแกร่งขนาดไหน ขณะมองท้องฟ้าแรงกระตุ้นก็ปรากฏ แต่ว่าก่อนจะออกไป แม้ข้าไม่ทางต่อกรกระจูเฉียนจือได้ ข้าก็อยากไปทดสอบกับศิษย์ของเขาริวเหมยกับเฉียนเฟิง